บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูท้องฟ้า วันนี้ฟ้าไม่เปิดทั้งวันเลยนะครับ ว่าจะไปตกปลา ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กัน เห็นพ่อใหญ่บอกว่าซื้อของมาให้ มีทั้งไส้เดือนและก็เคมี ไฟเคมีไส้เดือนพร้อมนะครับ เสาร์อาทิตย์ก่อนกลับบ้านเย็นวันศุกร์ก็เตรียมของไว้ให้ ฝนรินทั้งวันเลยนะครับวันนี้ แต่ว่าก็อยากจะไปตกปลาเพราะว่าพ่อใหญ่แกเตรียมของไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับ ก็จะมีเบ็ดรอก2คัน มีชิงหลิว2คันนะครับ เผื่อไปเลยนะครับ เผื่อมันติดหินติดอะไรเบ็ดมันขาดก็จะได้เปลี่ยนเลย ไม่มีเวลามัดนะครับ ก็เอาไปสำเร็จรูปเลย ถ้าขาดก็จะได้เปลี่ยน เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับ พ่อใหญ่ใจดีก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จะมีกล้วย3ลูกนมขวดหนึ่งแล้วก็น้ำมะพร้าว2กระป๋อง เอาไปกันไว้เผื่อหิวนะครับ ก็จะได้กิน อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ต้องใส่รองเท้าบูทมาให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันอันตราย จากสัตว์ร้ายได้นะครับ อย่างเช่นพวกแมงมุมพวกอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างพวกวัชพืช ยิ่งเป็นต้นพวกนี้นะครับ มันจะมีหนาม ถ้าหนามปักแล้วก็จะมีอาการคันนะครับทำให้ผื่นขึ้นนะครับ ก็เซฟตัวเอง ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้ทำการตกปลาให้พี่น้องได้ชมกัน ก่อนจะไปตกปลากันนะครับผมก็ขอฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องเล็กๆของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับฝากนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องแรงงานนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะมาทำงานที่เกาหลีใต้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็อย่างที่หลายๆคลิป ที่ผมได้แนะนำ ผ่านช่อง YouTube ของผมไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆนะครับก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจ EPS Thailand ของเราได้ หรือไม่มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามไถ่ผมได้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้พี่น้อง ทุกคำถามนะครับที่ผมตอบได้ เดี๋ยวไปตกปลากันครับผม เกี่ยวเหยื่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนสูตรสำเร็จ เดี๋ยว ติดตามผลงานได้เลยนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีตัวยังไงเดี๋ยวจะย้ายฝั่งไป ฝั่งนู้นแทนนะครับ ทุ่นเริ่มขยับแล้วนะครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วนะครับมันหมาน แต้มแรกของทริปนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ทุ่นขยับแล้วนะครับจะมีแต้มสองหรือเปล่า จะมีแต้มสองไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน ปลาตัวเล็กครับดึงทุ่นไม่ค่อยแรง พูดง่ายๆว่าเหยื่อไม่ลงปากว่างั้นเถอะทุ่นขยับแล้วนะครับทุ่นเดินแล้วจะมีแต้มสองหรือเปล่า จะมีแต้มสองไหม แต้มสองมาแล้วนะครับ ตัวนี้มีไซส์อยู่นะครับ หนักๆมือ ขอเพียงอย่าเข้ารูก็พอนะครับเข้าซอกหินนี่จบเลยนะครับ พี่น้องเห็นตัวปลาแล้วนะครับ ได้แค่นี้สัก5ตัวก็พอแล้วนะครับ รุ่น4 นิ้วเลย มันหมานครับผม ขออนุญาตเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดู ปลา แต้มที่2นะครับ ปลาเก๋าน้ำจืดนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ทอดนี่อร่อย เนื้ออร่อยมากนะครับปลานี้เนื้อเน่น มันหมานครับผม และแล้วแต้มสองก็มานะครับ ไซส์เกือบเกือบฝ่ามือเลยนะครับ แต้มสองก็มากับความโชคร้ายนะครับ หลังจากนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันต่อนะครับ เพราะว่า เบ็ดโทรศัพท์ของผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ยังไงถ้ามีตัวเพิ่มยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาผมจะสรุปตัวปลาให้พี่น้องได้ชมกันเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทักทายกัน มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ